บอดี้การ์ดปลอมตัวเป็นครูอนุบาล Ms. Incognito ซีรีส์ใหม่ของจอนยอบินและจินยอง เริ่ม 29 กันยายนนี้ ซีรีส์เรื่องนี้ได้นักแสดงมากฝีมืออย่างจอนยอบินและจินยองมาร่วมแสดง มีกำหนดออนแอร์ตอนแรกในวันที่ 29 กันยายนนี้ สามารถรับชมพร้อมซับไทยได้ที่ True Visions Now ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20.00 น. ซีรีส์เรื่องนี้กำกับโดยพักยูยองจาก The Kidnapping Day และเขียนบทโดยฮยอนกิรีจาก The Night Owl ค่ะ ภารกิจเอาชีวิตรอดใน 3 เดือน คิมยองรันรับบทเป็นจอนยอบิน บอดี้การ์ดสาวตัดสินใจแต่งงานปลอมๆ กับประธานมหาเศรษฐีที่ป่วยระยะสุดท้าย และต้องเปลี่ยนตัวตนใหม่เป็นบูเซมี เพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้ภายใน 3 เดือน เธอจึงไปทำงานเป็นครูโรงเรียนอนุบาลในชนบท และทุกคนต่างก็หลงรักครูผู้แสนดีคนนี้ แต่มีอยู่คนเดียวที่ไม่เชื่อในความสมบูรณ์แบบของเธอ นั่นก็คือ จอนดงมิน คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเจ้าของฟาร์มสตรอเบอรี่ เขาเป็นคนเดียวที่ระแวงในตัวครูคนนี้ บอกเลยว่านี่คือพล็อตเรื่องที่เต็มไปด้วยความลึกลับ การเอาตัวรอด และความสัมพันธ์ที่น่าสนใจค่ะ ใครที่ชอบซีรีส์แนวนี้ต้องห้ามพลาด Miss Incognito เลยนะคะ คุณคิดว่าคิมยองรันจะเอาชีวิตรอดในภารกิจนี้ได้หรือไม่ และจอนดงมินจะจับไต๋เธอได้ไหม มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Seoul Scene ด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย